สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ที่ชื่นชอบสะสมเหรียญกษาปณ์ เหรียญเก่าเหรียญใหม่ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ เหรียญที่ระลึก แบงก์ที่ระลึกต่างๆ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ วันนี้ปู่หนานก็มาทำตามคำแนะนำเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตและข้อมูลการซื้อขายของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนที่มีราคา มีแบบราคา เพราะอะหยังถึงบ่มีราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติ หรือว่าเหรียญที่บ่ปกติอย่างใดนั้น เดี๋ยวเฮามาอู้มาดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อปู่หนานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหื้อปู่หนาน ก็ปู่หนานก็ยินดีตวยนะครับ ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ สำหรับช่องทางนะครับเนาะ การติดต่อทางไอดีไลน์นี่นะครับ หื้อส่งภาพส่งเหรียญนะครับ หื้อมาทางไอดีไลน์นี่เต้านั้นนะครับ การติดต่อซื้อขายนะครับ ถ้าหากเป็นเหรียญที่ปู่หนานนะครับ ประกาศรับซื้อแล้วนะครับ หรือว่าเหรียญที่ต้องการนะครับ ทางช่องของปู่หนานซาวบาทต้องการ ปู่หนานก็จะติดต่อไปทางช่องไอดีไลน์นี่ โดยการอัดเป็นคลิปเสียงนะครับ เป็นคลิปเสียงปู่หนาน เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวตนปู่หนานแต๊ๆนะครับ เป็นปู่หนานตัวตนเป็นๆ ที่ทำคลิปช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะ แล้วก็จะได้อู้กันราคาตกลงกันซื้อขายกันเกี่ยวกับเหรียญ แล้วที่อยู่การส่งหรือการโอนเงินจ่ายตังค์การซื้อขายกันเป็นอย่างใด ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ที่มีข่าวมานะครับเนาะ ที่ว่ามีออกบงออกใบรับรองหื้อนะครับ ปู่หนานก็ประกาศได้เลยว่าช่องปู่หนานบ่มีการออกใบรับรองนะครับ เกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับเหรียญเป็นแต่อย่างใดนะครับ ส่งภาพส่งเหรียญมานะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สมมุติอย่างว่าเหรียญนี้นะครับเนาะ ถ้าท่านส่งมานะครับเนาะ ถ้าเป็นภาพถ่าย ปู่หนานถ่ายมาเยียะ ปู่หนานก็จะถือว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับเนาะ แต่ถ้าหากท่านถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสัก 10 วินาที 20 วินาทีก็ได้นะครับ แล้วท่านหมุนเหรียญเนี่ยครับเนาะ เนี่ยครับ มาหื้อปู่หนาน ปู่หนานก็จะได้ฮู้ทันทีนะครับเนาะ ขอมันชัดหน่อยก็ได้นะครับ บ่เป็นหยัง ไกลชัดหน่อย ฮู้ทันทีว่าเหรียญนั้นนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนที่มีราคานะครับ บางครั้งเอาวางไว้ ปู่หนานฮู้แล้วว่าเป็นเหรียญครุฑ แต่ว่าราคามันยังเล่นหากันยังบ่แปงเต้าใดนะครับเนาะ ยังบ่แปงเต้าใด ต้องขออภัยตวยนะ แต่ขอขอบคุณนะครับ ที่ส่งภาพส่งหยังมาหื้อปู่หนาน แต่ว่าก็มีนักนะครับ เข้าไปดูแล้วมันอาจจะจ้าหรือจะเร็วอย่างใดก็ต้องขออภัยตวยนะครับเนาะ มันนักมันหลายนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนะครับเนาะ เรามาดูเหรียญกันก่อนนะครับเนาะ สำหรับเหรียญแรกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปู่หนานเอาเหรียญครุฑก่อนก็ได้นะครับเนาะ เหรียญครุฑก่อนนะครับ สำหรับเหรียญครุฑ 1 บาทนี่นะครับ เหรียญ 1 บาทกาครุฑนะครับ ปี 2517 นะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะซึ่งผลิตมานะครับเหรียญครุฑก็มีอยู่หลายชนิดนะครับหลายชนิดมีถึง5มีถึง1 บาท5 บาทตัวนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็มี10 บาท2 4ตัวแบบกาครุฑนะครับเนาะแต่ปูนานจะมาอู้ถึง1 บาทรุ่นนี้ปี 2517 นะครับ เอามาดูนะครับ ปูนานเอามาเป็นตัวอย่างนั่นก็คือเหรียญแบบปกตินะครับมันเอามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทปี 2517 นะครับ กาครุฑนะครับเนาะด้านหน้าของเหรียญนะครับซึ่งมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิงพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายเฮาด้านขวาของเหรียญนะครับ ซึ่งมีข้อความนะครับมีข้อความนะครับอยู่ด้านซ้ายอ่านขึ้นไปทางบนนะครับเนาะว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและถัดลงมานี่จะเป็นรัชกาลที่ 9นะครับ ลักษณะของเหรียญซึ่งเป็นครอบเฟืองนะครับเนาะซึ่งเป็นครอบเฟืองเหรียญเป็นครอบเฟืองนะครับ เหรียญครอบเฟืองนะครับเนาะ ครับ อันนี้วิวนานเป็นเอาเหรียญปกติมาให้ดูนะครับเราพลิกไปมันจะเป็นพระเศียรกลับนะครับเพราะว่าเปิดออกแบบดีไซน์เป็นพระเศียรกลับนะครับ นี่ครับ เอามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนั่นนะครับ ลักษณะด้านหลังของเหรียญนะครับซึ่งเป็น ไอ้ครุฑนะครับเนาะพระครุฑานะครับเนาะพระครุฑานะครับ ด้านหลังจะเป็นพระครุฑานะครับเนาะด้านล่างของพระครุฑาจะเขียนว่า1 บาทนะครับด้านซ้ายของเหรียญจะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับพ.ศ. 2517 นะครับถัดมานี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะจำนวนการผลิตค่อนข้างนักนะครับเพราะว่าทำไมล่ะเหรียญครุฑ1 บาทมันราคาบ่แพงเลยผู้นั้นนะครับ บางคนก็ว่ามีครับนะผมมีหลาย 2-3 เหรียญ5 เหรียญพ่องนะครับแต่ว่าเหรียญที่มีราคานะครับเหรียญที่มีราคานั่นก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับถ้าพลิกอย่างอี้นะพระเศียรจะหันขึ้นไปข้างบนเนาะ เปิดห้องว่าเหรียญพระเศียรตรง มีราคานะครับหรือ มีแต่ด้านหัวนะครับด้านหัวแบบนี้ด้านนี้บ่มีเลยนะครับคือใส่จงกวางนี้เลยนะครับบ่มีอย่างบ่มีคุดบ่มีอย่างเลยนะครับนั่นคือการปั้มที่บัได้ลองบล็อกนะครับ นั่นก็จะมีราคาแต่ถามว่าเหรียญปลอมมีก็มีนะครับแต่เขามีการตรวจสอบว่า ตรงเนี้ยเขาไปลบมากาหรือว่าลบกานะบางเหรียญก็จะเป็นคุดอยู่หนึ่งด้านด้านหัวบ่มีก็มีนะครับเนาะแต่มีการตรวจสอบว่า เขาไปลบมากาหรือว่า เกิดจากการผลิตที่ผิดพลาดนะครับเปิ้นฮ้องว่าเหรียญ error coin หรือเหรียญปั๊มผิดพลาด เหรียญแปลกนั่นเองนะครับ ถึงจะมีราคาซื้อกันหลักหมื่นนะครับ จะบอกหื้อก่อนนะครับเนาะ มาชี้จุดหื้อก่อนว่ามันเป็นแบบนี้เนอะ สำหรับเหรียญครุฑนะครับ นะครับเนาะ คือเหรียญครุฑนะครับ จำนวนการผลิตทั้งหมดมันนักนะครับ ใครๆก็มีนะครับเนาะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 248 ล้านนะครับ 978,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 248,978,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ค่อนข้างนักนะครับ เหรียญพระเศียรตรงถามว่ามีก่อนะครับ สังเกตง่ายๆ ที่เปิ้นเอาไปห้อยคอนะครับ เปิ้นจะเจาะฮูครับ โทษนะ ก็เปิ้นเอาเหล็กเอาหยังก็ตอกเจาะฮูนะครับ เป็นพระเศียรตรงเปิ้นจะเอาห้อยคอละอ่อนนะครับ บ้านเฮาจะถือกันนะ ห้อยคอละอ่อน กันไห้กันผีเนี่ย เปิ้นฮ้องละอ่อนขวัญอ่อนก็อย่างนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าในตำนานนะครับของเหรียญครุฑนะครับ เปิ้นฮ้องว่าตามความเชื่อเปิ้นว่าเป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระครุฑานะ สังเกตง่ายๆ จะเป็นตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานราชการ ตราสัญลักษณ์อย่างต่างๆนะครับเนาะ คือพระครุฑานะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ ถึงแม้เป็นเหรียญปกติจะมีปลอมนักนะครับ ก็จะสังเกตกันง่ายๆ นั่นก็คือปีกนะครับ ปีกจะมีความคมชัดก่อนี่นะครับ ความคมความอย่างของชัดนะครับ จะดูด้านหน้า จะดูตรงมีสร้อยนะครับ สังวาล จะดูตรงหางนะครับเนาะ จะมีจุดสังเกตของเหรียญแต๊เหรียญปลอมกันอยู่นะครับ นะครับเนาะ บางครั้งนะครับ พระเศียรตรง บางครั้งต้องไปดู บางครั้งมีการผ่าประกบนะครับ เพราะว่าทำไมนะครับ คนที่เปิ้นเชี่ยวชาญแต๊ เขาจะเอาไปผ่าประกบ เพราะว่าเทคโนโลยีบ่าเดี่ยวมันทันสมัย ผ่าประกบแล้วนะครับ คือมัน เพราะว่ามันมีราคาแปงไงครับเนาะ บางคนก็ว่าอันนั้นก็บ่เอา อันนี้ก็บ่เอา ปู้นา มันไปมีหยังเนี่ย ไปหาที่ไหนได้ มันมีนะครับ แต่ว่าเฮาลองผ่อหน่อยหน่อย ถ้ามันบ่มีแต๊ๆ เปิ้นก็คงจะบ่ประกาศกันเนาะ ตามหากันนะครับ แต่อาจจะมีบ่นัก แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเกิดเฮาดวงฟลุกขึ้นมานะครับเนาะ เฮาเก็บไว้อยู่ โอ้ เหรียญพระเศียรตรงนี่ โอ้ น่ะ เปิ้นซื้อกันเต้าใด จากเหรียญบาทอย่างเงี้ยครับ เฮาเก็บไว้ ถึงแม้มีคุณค่าทางจิตใจ แต่บางครั้งเฮาขัดสนเรื่องเงินก็สามารถจ้วยท่านได้นะครับ เหรียญที่เฮาสะสมเนี่ยสามารถจ้วยท่านได้นะครับ เอาละครับ เฮาไปดูเหรียญที่สองกันนะครับ เหรียญที่สองจะเป็นหลังวัดพระแก้วนะครับเนาะ คือปี 2525 นะครับ เหรียญหลังวัดพระแก้วนะครับ หลายๆท่านที่ส่งมานะครับเนาะ คือรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ นะ ส่งมาหาปู่หนาน ปู่หนานบอกได้เลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญปกตินะครับ เหรียญ 1 บาทนะครับ ปี 2525 นะครับ หลังวัดพระแก้วนะครับเนาะ หลังวัดพระแก้วนะ ปู่หนานจะบอกได้เลยว่านะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่นักอยู่นะครับ อยู่ที่ 100 กว่าล้านนะครับเนาะ จำนวนการผลิตทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ปู่หนานบอกได้เลยว่า 108,995,000 เหรียญนะครับ ผลิตนะครับ จำนวนการผลิตทั้งหมดของปี พ.ศ. 2525 อยู่ที่ 108 ล้านนะครับ 995,000 เหรียญด้วยกันนะครับเนาะ จำนวนการผลิตนะครับเนาะ มาดูลักษณะของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 เช่นกัน คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทางขอบนะครับ นอกจากเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นขอบเฟืองเช่นกันนะครับ ขอบเฟืองเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับเนาะ เหรียญพระเศียรกลับ ปู่หนานเอามาให้ดูนะครับเนาะ เอามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ วัดพระแก้วนะครับเนาะ นี่เป็นวัดพระแก้ว ซึ่งมีข้อความด้านบนจะเขียนว่าประเทศไทย พ.ศ. 2525 นะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า 1 บาทนะครับ ว่าบาทไทยนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ บาท แล้วจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ว่าจะเป็นรูปคล้ายๆรูปนกนะครับเนาะ ปู่หนานก็ลืมจื้อรูปนกหยังนะครับ ซึ่งปี พ.ศ. นี่นะครับ รูปนกนี่จะบ่งบอกปี พ.ศ. ผลิตโตยนะครับ ต้องหาหยังมาส่องนะครับเนาะ ถึงจะเห็นนะครับ ต้องใจ๊ส่องขยาย ซึ่งปีนี้ปู่หนานบอกได้เลยว่าผลิตอยู่ 4 พ.ศ. นะครับ 4 ปี พ.ศ. ด้วยกันนะครับ เฮาจะฮู้ได้ว่าเหรียญนั้นผลิตปี พ.ศ. ไหนนะครับ นี่ครับ เอามาส่องผ่อนี่เลยครับ รูปนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อะไรครับ ปี 2528 นะครับ เห็นเลข 2 กับเลข 8 ไหมครับ นะครับ ลุ่มสระอานะครับ ลุ่มสระอา เห็นเลข 2 เลข 8 หรือยังครับ จะผลิตอยู่ที่ปี พ.ศ. 2525 นะครับ มี 25 26 27 28 อันนี้เป็น 28 นะครับ นะครับ นี่ 28 นะครับ ปู่หนานมีทั้ง 4 พ.ศ. เหมือนกันนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ นี่เอานำมาหื้อพร้อมได้ครับ สังเกตนะครับ รูปนี้จะบ่งบอกเลยนะครับ นี่ครับ 28 เห็นก่อครับ นะครับเนาะ นะครับ ผลิตอยู่ 4 ปี๋นะครับเนาะ จะเป็นปี๋ พ.ศ. 25 26 27 28 จะใดก็ดีนะครับเนาะ หื้อท่านนะครับ เหรียญตี้มีราคาซื้อหาเล่นกั๋นจะอยู่ตี้ พระบรมรูปจะเป็นพระเศียรเล็กกว่านี้นะครับ พระบรมรูปจะเป็นพระเศียรเล็กกว่านี้นะครับ รูปนี้จะเล็กลงนะครับเนาะ จะน้อยลงนะครับ นั่นคือเหรียญตี้ซื้อหาเล่นกั๋นนะครับเนาะ ตี้ว่าแปงๆ นะครับ คือแบบนี้นะครับ แบบพระเศียรเล็ก อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ นี่เป็นพระเศียรใหญ่ บ่ใช่พระเศียรเล็กนะครับ อันนี้เป็นแบบปกตินะครับ ยังบ่มีราคานะครับ ซื้อหาเล่นกั๋นแต๊ๆ ก็ต๋ามร้านต๋ามนี่ก็อยู่ตี้ 10 บาท 20 บาทอันนะครับเนาะ 10 15 บาทนะครับ ต๋ามสภาพ แต่ถ้าหากเป็นพระเศียรเล็กเมื่อใดนะครับ นั่นคือขึ้นหลักพันหลักหมื่นแล้วครับเนาะ นะครับ อันนี้มาชี้จุดนะครับเนาะ เพราะจำนวนการผลิตอยู่ตี้ 108 ล้านกันนะครับ 108,995,000 เหรียญด้วยกั๋นนะครับ อันนี้ปู่หนานเอานำมาฝากบอกทุกท่านว่า หื้อมาดูตรงนี้นะครับเนาะ ดูตรงนี้ว่ามีปี๋ พ.ศ. แต๊ก่อนะครับ ถ้ามีกล้องลองส่องขยายดูนะครับเนาะ ว่ามี 25 26 27 28 ก่อนะครับ แล้วอีกอย่างนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ พระเศียรเล็กโตยนะครับเนาะ เอาละครับ มาดูเหรียญต่อไปเป๋นเหรียญตี้ 3 กั๋นนะครับ เหรียญตี้ 3 นั่นก็คือปี๋ พ.ศ. 2520 ด้านหลังเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์แบบนี้นะครับ ด้านหลังเรือสุวรรณหงส์นะครับเนาะ แบบนี้ 1 บาทนะครับ 1 บาทแบบนี้นะครับ ปี๋ 2520 นะครับ นี่คือเหรียญแบบปกตินะครับ ปู่หนานมาหื้อดูนะครับ เอามาดูลักษณะของเหรียญนะครับ ของเหรียญ 1 บาทปี๋ 2520 ต๋าเรือสุวรรณหงส์นี่นะครับเนาะ ก็คือด้านหน้านะครับ ก็เป๋นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเนาะ เป๋นต๋าแบบนี้ก็ปี๋ 2520 เนี่ยครับ ก็จะเป๋นพระพักตร์แบบเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป๋นปี๋ พ.ศ. 2523 นะครับ เนาะ นะครับ ขอบทางด้านซ้ายจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านขวาของเฮาก็จะเป๋นรัชกาลตี้ 9 เช่นกั๋น เป๋นขอบเฟืองนะครับ เป๋นขอบเฟืองเช่นกั๋นนะครับเนาะ นะครับ นะครับ เป๋นแบบพระเศียรกลับนะครับ เหรียญปกตินะครับเนาะ ถ้าหากว่ามันเอียงมันอย่างไรก็ดี ก็ลองส่งภาพส่งหยังมาตางไอดีไลน์ปู่หนานได้นะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาอู้กั๋นตกลงกั๋นนะครับ เอามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรูปของเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นะครับ แบบนี้นะครับ จะมีกำว่า 1 บาทใหญ่ๆ นี่ครับ 1 แล้วก็บาทนะครับ แล้วปี๋ พ.ศ. 2520 อยู่นี่นะครับ นะครับเนาะ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ซึ่งมีอยู่สองบล็อกนะครับ จะมีหื้อดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ เหรียญนี้มีสองบล็อกนะครับ เปิ้นฮ้องว่าพู่สั้นพู่ยาวนี่นะครับ พู่สั้นนะครับ ตรงเนี้ย ตรงป๋ายพู่เนี่ย จะสั้นนะครับ แล้วจะมียาวนะครับ พอดีปู่หนานหยิบมาเหรียญเดียวเนาะ หยิบมาเหรียญเดียวนะครับเนาะ เพราะว่าวันนี้อากาศก็เริ่มปิดตวย อย่างตวยฝนก็ตกนะครับเนาะ พอดีเห็นอากาศมันเริ่มเปิดก็เลยรีบมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวมันจะปิดเหมาะนะครับเนาะ นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มีพู่สั้นพู่ยาว ลองเก็บสะสมดูนะครับ เหรียญนั้นจะมีราคาตี้ซื้อหาเล่นกั๋นนะครับ จะมีพู่สั้นพู่ยาวนะครับ จะมีราคา ถ้าเหรียญแบบปกติแบบนี้ก็เช่นกั๋นนะครับ 10 บาท 15 บาท แค่นั้นแหละครับ เฮามาดูยอดจ๋ำนวนก๋านผลิตของเหรียญนี้นะครับ เหรียญ 1 บาท ปี๋ พ.ศ. 2520 ต๋าเรือเนี่ย พระที่นั่งสุวรรณหงส์นะ จ๋ำนวนก๋านผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ตี้ 506,460,000 เหรียญด้วยกั๋นนะครับ โอ้ ค่อนข้างนักนะครับ ถึง 506 ล้านนะครับ 506,460,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ค่อนข้างจะนักนะครับ ผลิตนะครับเนาะ เลยนะครับ ซื้อหาเล่นกันนะครับ ยังบ่แปงนะ เพราะว่าเหรียญนี้ออกมานักก็ ท่านนักสะสมก็อย่างก็ที่เปิ้นเก็บไว้ก็มีนะครับเนาะ เปิ้นเก็บไว้ก็มี ถ้าเหรียญ UNC ใหม่ๆ แต่ถามว่ามันมีก่อ เปิ้นก็เอามาใจ๊จ่ายมีนะ บางท่านแต่ก่อนเปิ้นซื้อยกถุงเนาะ ที่เปิ้นพอมีกำลังนะ เปิ้นจะซื้อยกถุงไว้ เหรียญใหม่ๆ เอี่ยมเลยนะครับ ปู่หนานก็มีเหรียญใหม่ๆ เอี่ยมอยู่สามเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็แพ็คแล้วเนาะ ปู่หนานก็ต้องขออภัยโดยที่บ่ได้เอาออกมาหื้อผ่อนะครับ แต่แพ็คไว้นะครับเนาะ เก็บไว้ในตลับนะครับ การแกะตลับมา บางครั้งเหรียญใหม่นะครับ มันจะวานว่าอี้นะครับ พอเฮาเอามาจับนะครับเนาะ มันจะมีฮอยนิ้วมือนะครับ พอมีฮอยนิ้วมือเฮาปุ๊บเนี่ย ลายนิ้วมือเฮาปุ๊บเนี่ย เหรียญราคาจะตกทันทีนะครับ ถ้าอยู่ในตลับแล้วก็คืออยู่ในตลับนะครับเนาะ ปู่หนานก็เฮาไปจับเนี่ยครับ เพราะว่ามือเฮามีเหงื่อมีหยังอยู่เนาะ เป็นมันเป็นหยัง มันจะมีลายนิ้วมือติดเนี่ย ราคาจะตกทันทีครับ เพราะเหรียญเปิ้นผลิตมาจะมีการเคลือบนะครับ มันจะมีสารเคลือบไว้อยู่นะครับเนาะ ถ้าเจอเหรียญเก่าๆ บ่ดีล้าง บ่ดีขัดนะครับ ห้ามล้าง ห้ามขัด ถ้าขัดล้างแล้วนะครับ เหรียญราคาตกทันที หื้ออยู่ในสภาพใดสภาพนั้นนะครับ มันดำก็ปล่อยมันดำ มันแดงก็ปล่อยมันแดงนะครับเนาะ ก็บ่ดีไปขัดไปหยังมันนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆ ท่าน สำหรับเหรียญ 1 บาทรุ่นเก่าๆ นะครับ รุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับเนาะ ทั้ง 3 ปี พ.ศ. ทั้งปี เหรียญบาทปี พ.ศ. 2517 นะครับ เหรียญครุฑนะครับ เหรียญครุฑนะครับ 1 บาทครุฑ แล้วก็ 1 บาทปี 2525 นะครับ หลังวัดพระแก้ว และเหรียญ 1 บาทปี 2520 เรือสุวรรณหงส์นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเนาะ สามเหรียญนี้กับปู่หนานนะ ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกๆ ท่านทุกคนนะ สมมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงเต้าอี้ เจอกันในคลิปหน้า EP หน้านะครับเนาะ เดี๋ยวปู่หนานจะรีบทำคลิปตามคำขอไว้นะครับเนาะ สำหรับเหรียญสลึง 50 อย่างแบบเก่าๆ ตวย ทำไมมีราคา ทำไมซื้อหาเล่นกันในประกาศซื้อแบบนั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ปู่หนานจะมาชี้จุด อย่างเหรียญอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เหรียญอี้ปู่หนานก็มีนักนะครับ มีเป็นร้อยๆ เหรียญนะครับ 100 กว่าเหรียญตอนนี้นะครับ เดี๋ยวปู่หนานจะมาทำคลิปหื้อดู อย่างเหรียญหลวงเข้าอย่างเงี้ยครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ นะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ มีนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวปู่หนานจะมาทำคลิปชี้จุด อย่างหื้อทุกท่านทุกคนได้ชมได้ดู อย่าง 50 นะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาละครับเนาะ อู้นักอู้หลายนะครับ แล้วขอบคุณจะนัก ขอบคุณจะหลาย ขอบคุณบ่ได้ บ่มีหยังหื้อนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติชม เข้ามาชมคลิปของปู่หนานซาวบาทนะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันความฮู้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านทุกคน สำหรับเหรียญบาทเก่าๆ 3 ปี พ.ศ. นี้กับปู่หนานต้องขอตัวไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ